อ่ะเรามาถึงผึ้งแล้วครับผม ผลน้ำพอได้เลยครับผม ใหญ่ครับ ตรงนี้ อาจจะ
อันนี้นะ
แก่ครับผม
เหลือง เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้
ใหญ่ครับผมพอได้เลยครับ
ดูข้างหน้า
หัวน้ำโตเหมือนกันครับผม ไม่สูงครับเป็นต้น อ่า อะไรแผ่บารมีครับผม เนี่ยครับ
นี่คือ เคยทำครบก่อน
นู่นครับหัวน้ำ
อ๋อ
อยู่ตรงง่ามพอดีเลยครับผม
อ๋อ
ใหญ่อยู่ครับผม
นี่เล่นน้ำทำไมมาที่นี่
ไปครับลงมากวนแล้วครับผม <laughs> เอาเรื่องครับ เฮ้ยลงมากวนแล้ว
เจอแสงโทรศัพท์เธอส่งขึ้นไป
ขวางตะวันเต็มๆ อ่าพอดีรอเจ้าของผึ้งครับผมมาเจอมิ้มหนึ่งลังครับ นู่นออกเยี่ยวครับผมแฟนเห็น นู่นครับ ไปขอซัดมิ้มก่อนครับผม
เอาเอาเงี้ยเนี่ย
อ้าวพอดีจะขึ้นตีลังนี้แฟนบอกเอาลังนี้ก่อนเจออีกแล้วครับผมมิ้ม
หัวน้ำใหญ่
<laughs> ไหนไหนไหน นี่ครับโอ้โหหัวน้ำโปนเลยครับผม อยู่ต่ำๆนะครับ นี่ครับ
ตรงนี้ก่อนเลย
เบลเลอร์ครับหัวน้ำ นู่นครับผม
อันนี้ตีง่าย
เห็นไหมครับ
ตีต่ำ
ไปเดี๋ยวขอตีเลยครับผม โอ้เขตนี้น้ำดีครับผม ดูชัดๆครับหัวน้ำ อ่ะนี่ครับผม ปิดตาสวยครับผม ไปขอตัดครับผม เดี๋ยวจะไปได้ตีรังนู้นต่อ วันนี้เขาให้มาตีผึ้งด้วยครับ เอาออกมาแล้วครับเจ้าตัวเล็กถือครับผม ดูหัวน้ำครับผม โอ้โห
เริ่มจะเจาะกินแล้ว
เพียบเลยครับผมน้ำทั้งนั้นเป็นมิ้มตัวผู้ครับผม
เนี่ยเริ่มเจาะกินแล้ว
สุดยอดครับน้ำเยอะครับผม
รอเจาะกิน
ดีกว่าเมื่อวาน ไปครับเดี๋ยวไปขอตีรังนู้นเลยไปพี่เอโลนันนู้นให้ผมเลย โอ้โหอยู่กับต้นงิ้วซะด้วย สรุปว่ารังนู้นไม่เอาครับผม ไม่มีน้ำครับ รู้โบเบ <laughs> นี่ครับ ไปครับผมเอาควันลนดูแล้วไม่มีครับผม เดี๋ยวไปหามิ้มก่อนครับผมเจ้าของยังไม่มาเลย อ่าพอดีรอเจ้าของผึ้งยังไม่มาครับผม เลยมาหามิ้มกัน เจอนี่อีกหนึ่งรังครับผม ใหญ่ครับ ไปครับขอตีครับผม อ้าวเอาลงมาแล้วครับผมดูหัวน้ำครับผมปิดตาสวย ถึงชั้นล่างครับผม ไปครับแฟนเขาบอกว่า ขว้างก้อนดินไปเงี้ย
เขย่าต้นไม้
อ๋อเขย่าต้นไม้มันแตกขึ้นมาอีกลังครับผมเดี๋ยวไปดูครับ ตัดคอน อยู่กับเถาวัลย์ครับผม นี่เนี่ยจะทำให้มิ้มแตกอะ ไปอ้าวเจอแล้วครับผมที่ว่าแฟนเขย่า นะครับอยู่ข้างในครับผม นี่เลยครับ นี่ครับผม โอ้มองไม่เห็นมิม
ต้องมองข้างนู้น
เห็นตัวบินเข้าบินออกนี่ครับมิม ไปครับขอตีครับผม อ่าออกมาแล้วครับหัวน้ำเพียบครับผมตัวอ่อนไม่มีไปครับ สวยสวยสวย ฮะ
แล้วอ่อนมันเริ่มจะหยอด
ไปหาใหม่ครับผม
เอามาเอาลังมา
โหรถจอดอยู่นู่นคันนี้นะ นี่ครับผม
ชีวิต เออเอากันไกรออกมาคือสักเล่มมือ
เมื่อกี้ตีมาหนึ่งหลังครับนู่นครับเจ้าตัวเล็กสวยครับผม นี่ครับผมไหนดูตัวอ่อนหน่อยดิ อ่าสวยหัวน้ำเพียบครับผมแล้วผมเดินมาเจอหลังนี้อีกหลังครับผมใหญ่แฟนก็เจออีกโอ้โห เหมือน ดงมิมอีกแล้ววันนี้ ฟุกครับผม ฟุกสุดๆอันนี้ไม่ได้ตั้งขา ไม่ได้ใส่ใส่ขาตั้งกล้องครับผม ถือเอา นะครับ นู่นครับเบลเลอร์เลยครับผม น้ำก็ใหญ่ด้วยครับผม นู่น
โอ้โหใหญ่อย่างกำลังพึ่งเลย ใหญ่ยังกำลังพึ่งเลย
นู่นครับผมข้างใน
เออ
แต่ยังไม่เห็นมิ้มเลยในกล้องเนี่ย
เออ
ไปเดี๋ยวผมไปส่งให้ดูใกล้ๆมัน
เอาก็โคนแม่มันชี้มาฝั่งเนี้ย
นู่นครับผม มิ้ม อ่านี่ครับมิ้มครับผมใหญ่ครับผมไปเดี๋ยวผมขอตีครับพี่เอเอากากมะพร้าวมา
น่าจะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับหัวน้ำสุดยอดล้างสวยครับผม นี่ครับผม กล้องจะเอียงมั่งอะไรมั่งอย่าว่ากันนะครับผมเพราะว่า ผมใช้มือจับเอาครับผม สวยครับผมตัวอ่อนชายล่างครับผม ถอดอย่างนี้ถอดไป หนึ่งรอบ นะครับ
เจ้าของ
อ่ะไปครับผมขอตัดครับผมเดี๋ยวได้ไปตีของแฟนครับผม ไปครับ อ่ะออกมาแล้วครับนี่ครับ
อุ้ย
สวยงามครับผม
โดนลังหน่อย
อ่ะเจ้าตัวเล็กหัวน้ำ
หัวน้ำเขาจะดูหัวน้ำเลย
นี่ครับปิดตาสวยครับผม
อย่าไปถึงงานลังจะขาด
มิ้ม ช่วงนี้เขย่าแรงไม่ได้แล้วนะครับผม รังบางแล้วเดี๋ยวมันจะ
ขาด
เนี่ยโดน
ขาด
ง่าย
ไฟด้วยนะ
แต่ถ้าเขย่าไม่เป็นขาดแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวไปดูของแฟนครับ
เนี่ยจะขาดแล้ว จะขาดแล้วด้วย
อ่ะมาถึงของแฟนครับใกล้กันเลยครับผมอยู่ติดติดกันเลยมิ้ม นะครับ นี่ครับของแฟน เดี๋ยวผมเอาควันเป่าก่อน นี่ครับของแฟน โอ้โหหัวน้ำสวยอีกแล้วครับผม นี่ครับผม หัวน้ำสวยงามครับ ไปครับขอตีครับ ตีเสร็จแล้วครับผมสวยอีกแล้วครับอันนี้ถอด สองรอบแล้วครับผมใส่ตัวอ่อนตรงกลางไอ้นี่ที่ไม้มันทาบ แตกซะหน่อย โอ้โหเสียดาย หัวน้ำอยู่ก็กิ่งไม้หน่อยไม่เป็นไร แฟนผมบอกไม่เป็นไรกัดฟันด้วยนะไม่เป็นไรครับอย่างนี้เลย <laughs> ไปครับไปดูใหม่ครับผม โอ้โหครับผมเดินมาอีกหน่อยเจออีกแล้วครับผมนี่
ยังยัง
หัวน้ำเบลเลอร์เลยครับผมแต่รังไม่โตแต่หัวน้ำโหนก นะครับ นี่ครับผม ไปเดี๋ยวผมขอตีก่อนเลยครับผม
กากเผา
อ่ะตีออกมาแล้วครับผมเจ้าตัวเล็กถือตามมาตอนตีผมไม่ให้เข้าไปครับผม เสี่ยงอันตรายครับนี่ช่วงนี้ อ่านี่ครับผม อ่ะ
อย่าไปเนี่ยอย่าไปไปไปงั้น
ดูดูครับ
เดี๋ยวเข้ากองโอ้โห
สวยครับผมดูหัวน้ำดิโอ้โหสวยงาม งามโปด อ่ะพี่เอ <laughs> นู่น
ให้พ่อโยกันไกลก่อน
ชวนหาเออก็
ดีได้
ได้ดีครับผมไปเอาใส่กล่องครับผมเดี๋ยวตัดก่อน
เอากันไกลตัดเลย
อ่ะถือกล้องมองสิ
ผึ้งยังตีไม่ได้ครับผมเจ้าของยังไม่มาเลย นะครับเลยหามิ้มอำพรางก็มาฟุกกันครับผม สุดยอดครับผม
เย่
เดี๋ยวรอเจ้าของเขามาค่อยไปตีครับผึ้ง
นี่ข้างหลังพ่อข้างหลัง
นะครับ
น้ำตีด้วย
เดี๋ยวเอ๊ะทำไม ถ่ายผึ้งทำไมไม่เห็นตีผึ้งเลย
เฮ้ยอย่าไปทำงั้นลังจะขาดลังจะขาดเออ
นะครับ เพราะว่า เจ้าของเขายังไม่มาอ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมฝากสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับไม่ฝากสับตะไคร้ผมก็ให้เจ้าตัวเล็กก็ได้ครับผมนะ <laughs> เออ ผมเห็นคอมเมนต์มาหลายคนนะเข้าใจผิดกันนะ ส่วน เนี่ยเจ้าตัวเล็กนี่เขาชื่อน้องแมงมอนะครับผมไม่ใช่โยชิ ชาแนลนะครับ ผมครับคือโยชิ ชาแนลเจ้าของช่องครับผม อนุลูกชาย <laughs> เดี๋ยวจะงงกันใหญ่ เอ๊ะทำไมคอมเมนต์มา <laughs> เอาว่าน้องแมงมอเป็นโยชิไม่ใช่นะครับผม อ่ะไปครับ สวัสดีครับไปเจ้าตัวเล็ก
ครับ
ไป